เสียง white noise คืออะไร ช่วยกล่อมลูกให้นอนหลับง่ายจริงไหม วันนี้เรามีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้า Babygift นะคะ หลังจากที่ลูกน้อยค่ะออกมาจากท้องคุณแม่นะคะ เขายังไม่คุ้นชินค่ะกับสภาพแวดล้อมนะคะ โดยทั่วไปทำให้เกิดความเครียดค่ะ แล้วก็ทำให้ร้องไห้งองแงนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ไปพบกับเทคนิคค่ะ การกล่อมลูกนอนด้วย white noise เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับเสียง white noise ค่ะ เป็นเสียงบำบัดสีขาวค่ะ ที่ฟังแล้วจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ มีสมาธินะคะ แล้วก็ช่วยให้นอนหลับได้ง่ายนั่นเองค่ะ เสียง white noise ค่ะ เป็นเสียงคงที่ที่ออกมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ เหมือนกับเสียงที่ทารกเขาได้ยินค่ะ ในขณะที่อยู่ในท้องคุณแม่นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นค่ะเสียงเลือดไหลผ่านรกนะคะ หรือว่าค่ะจะเป็นเสียงอัตราการเต้นของหัวใจคุณแม่นั่นเองค่ะ เสียงเหล่านี้ค่ะทำให้เขาคุ้นชินค่ะ แล้วก็จะช่วยให้เขานอนหลับได้ง่าย นอนหลับสนิทยาวนานขึ้นนั่นเองค่ะ เสียง white noise นะคะที่ออกมาค่ะเป็นความถี่สม่ำเสมอค่ะ อย่างที่เราได้เห็นกันโดยทั่วๆไปค่ะ ก็จะมีเช่นเป็นเสียงของพัดลมค่ะ เสียงของไดร์เป่าผมค่ะ หรือว่าเสียงของเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยทั่วไปนั่นเอง รวมไปถึงค่ะ เสียงน้ำไหลผ่านค่ะ เสียงนกร้อง หรือว่าเสียงสัตว์ตามธรรมชาติค่ะ เสียงเหล่านี้ค่ะที่เป็นความถี่สม่ำเสมอค่ะ ก็นับเป็นเสียง white noise เช่นเดียวกันเลยค่ะ ในปัจจุบันค่ะมีตัวช่วยมากมายเลยนะคะ ที่จะช่วยในการสร้างเสียง white noise ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไว้สำหรับกล่อมลูกน้อยค่ะ ให้หลับสนิทยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เสียง white noise นะคะที่สามารถสร้างขึ้นได้เองค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เสียงจากเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆค่ะ เสียงพัดลมค่ะ เสียงจากเครื่องดูดฝุ่นนะคะ หรือว่าจะเป็นเสียงค่ะทีวีแบบซ่าๆแบบนี้ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าค่ะก็ต้องพึงระวังไว้นะคะ เพราะว่าเสียงเหล่านี้ค่ะที่เราสร้างขึ้นมาได้เองค่ะ อาจจะมีเสียงที่ไม่สม่ำเสมอค่ะ รวมไปถึงค่ะบางทีอาจจะมีเสียงดังจนเกินไปค่ะ จนเป็นอันตรายต่อลูกน้อยได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในลักษณะของนะคะเสียง white noise ค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถหาโหลดได้ในแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ ตรงนี้เพียงแค่คุณพ่อคุณแม่นะคะโหลดเสียง white noise มาค่ะ แล้วก็เปิดให้ลูกน้อยฟังค่ะ ก็สามารถนะคะที่จะมีเสียง white noise ค่ะ ไว้กล่อมลูกน้อยค่ะ ให้หลับได้ยาวนานขึ้นนั่นเองค่ะ หรือว่าค่ะนะคะในปัจจุบันนี้ค่ะเราก็จะมีนะคะตัวช่วยอำนวยความสะดวกค่ะ อย่างเจ้าเปลไกวไฟฟ้านั่นเองค่ะสำหรับเปลไกวไฟฟ้านะคะมักจะมาพร้อมกับเสียง white noise ค่ะ ในการกล่อมลูกน้อยนอนค่ะ เขาจะมีเสียงนะคะมาให้เลือกค่ะมากมายหลากหลายเสียงเลย รวมไปถึงค่ะ ในขณะที่ลูกน้อยค่ะ ยังไม่ได้นอนหลับไปนะคะ ก็ยังจะช่วยค่ะ กระตุ้นประสาทสัมผัสค่ะทางด้านการได้ยินค่ะ การฟังเสียงของลูกน้อยนะคะ เรียกว่านะคะเป็นอุปกรณ์ค่ะที่ครบเครื่องนะคะ แล้วก็จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ กล่อมลูกน้อยค่ะ หลับสนิทลงได้นะคะ ด้วยเสียง white noise นั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะสำหรับเทคนิคการกล่อมลูกดีๆนะคะ ด้วยเสียง white noise ที่ BabyGift เรามีมาฝากกันค่ะ หวังว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะจะชื่นชอบกับคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะสำหรับช่อง BabyGift ของเราค่ะ และครั้งหน้าจะมีทริคดีๆแบบไหนนะคะ มาฝากคุณพ่อคุณแม่กันอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ